โซนทางนี้ก็จะเป็นทางขึ้นทางลงนะครับพี่น้อง ทางขึ้นทางลง ใช้เส้นทางเดียวนะครับ แต่ละมื้อก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมความสวยงาม เป็นระยะระยะนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนครับพี่น้อง นี่ครับ ช่วงหน้าฝน ก็จะมีน้ำไหลซึมลงมานะครับพี่น้อง มีน้ำไหลซึมมา สวยงามครับ มีน้ำไหลซึมมา เหมือนน้ำตกเลย นี่ก็จะเป็นแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำที่ว่าอยู่ในเขตบริเวณของชั้นหินบะซ้อเนี่ยครับ เป็นแท่งหินนะครับ บรรยากาศความสวยงาม เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ ค้นพบโดยบังเอิญ ค้นพบโดยบังเอิญโดยชาวบ้านนะครับ เจ้าของพื้นที่เจ้าของสถานที่นะครับพี่น้อง นะครับ ก็เลยเกิดเป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ เชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาเด้อครับ บ้านโคกมะค่าโหลน ตำบลสะเดา อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ที่เขาเรียกว่าเป็นแกรนด์แคนยอน ของอำเภอนางรองครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ค้นพบใหม่ล่าสุดนะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แกรนด์แคนยอน ภูเขาไฟ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้อง สั้นหินที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นสั้นหินเป็นแท่งๆนะครับ ซึ่งลักษณะทาง ธรณีวิทยาเขาเอ่นว่าชั้นหินบะซ้อนะครับ เป็นการเลี่ยงอัดแน่นของชั้นหิน ที่มีอายุหลาย พันหลายหมื่นปีนะครับพี่น้อง เป็นแท่งหินนะครับ เกิดความสวยงาม แบบธรรมชาตินะครับ ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของรถนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาเยี่ยมชมมาเที่ยวชม แหล่งหินเบาะซอนะครับ